นะครับเรื่องนี้ผมว่าคงไม่จบคงเป็นเรื่องใหญ่นะครับกระแสการต่อต้านกำลังเกิดขึ้นขยายเป็นวงกว้าง นะครับและประชาชนแสดงความไม่พอใจเป็นอย่างมากเพราะที่ผ่านมาเกาะกูด กว่าเราจะได้เกาะกูดมาเราต้องเสียดินแดนพระตะบองศรีตะพลเสียมเรียบปริต ไปให้กับกัมพูชาเพราะฝรั่งเศสเข้ามาทำการยึดครองบีบบังคับไปจากไทย สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะมาที่เกาะกูดฮะตอนนี้จับโป๊ะได้ชัดเจนฮะเรื่องของเกาะกูดไปไปมามาที่เป็นประเด็นสำคัญคืออุ๊งอิ๊งไปทำการเจรจากับคุณมานิตเป็นที่เรียบร้อย
ว่าเส้นที่ สองพันสิบห้า ที่กัมพูชาขีดกับ สองพันสิบหก ที่เราขีดไม่เหมือนกันใช่ไหมคะแต่ที่กัมพูชาเขาขีดไว้เนี่ยเขาก็ได้เว้นเกาะกูดเราอ้อมเกาะกูดเรานะคะอ้อมเกาะกูดเราชัดเจนเลยว่าอ้อม นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเกาะกูดเราไม่อยู่ใน negotiation นี้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยทางเขาก็เลยไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาแล้วก็ตอนที่ไปคุยกันอ่ะเขาก็พูดเรื่องเดียวว่าคณะกรรมการอยู่จะเสร็จประมาณเมื่อไหร่ดิฉันก็เลยบอกเขาไปว่าประมาณกลับจากเอเปกนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่ให้ไปแต่ว่าเรื่องเกาะกูดไม่มีปัญหาแน่นอนไม่ไม่ไม่มีเลยจริงๆค่ะเเดี๋ยวนะ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะในเรื่องของของตัวตัวกฎหมายเองเนี่ย คือมันมันมันยังไม่เข้าสภาก็จริงนะคะแต่ว่าเราก็ยึดยึดหลักอันนี้อยู่เพราะว่ามันเป็นหลักของการ เปิดเสรีในการเจรจาได้ยินปะตกมานะเพื่อการเจรจาหมายความว่าทั้งทั้งกัมพูชาและทั้งเราเนี่ย ตกลงร่วมกันเพื่อจะเจรจานะคะแล้วก็อย่างที่คนให้ให้พูดมาในเรื่องของว่าเออจะโดนฟ้องไม่ฟ้องเนี่ยอ่ะขอขอถ้ามีเวลาอธิบายเดี๋ยวขออธิบายก่อนว่าเรื่องฟ้องไม่ฟ้องเนี่ยเกิดขึ้นได้นะคะถ้ามีการยกเลิกฝ่ายเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราคุยกันระหว่างประเทศเนี่ยสำคัญมากนะคะว่าถ้าสมมติเราจะยกเลิกยกเลิกเพื่ออะไรยกเลิกทำไมนะคะแล้วก็ถ้ายกเลิกแล้วความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเป็นอย่างไรอันนี้คือสิ่งที่พวกเราคนไทยทุกคนต้องคิดในเรื่องนี้ว่าถ้ายกเลิกมีผลอย่างไรระหว่างประเทศนะคะเพราะว่าอย่างเช่นสมมติเราลองคิดในกรอบง่ายๆก็ได้ว่าถ้าสมมุติว่าเราเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยค่ะแล้วถ้าจะยกเลิกบางอย่างที่เราแชร์ร่วมกันแบบนี้หรือเราก็ต้องตกลงกันถูกไหมมันมันไม่โอเคมันทำได้แต่มันไม่ควรที่จะ ยกเลิกฝ่ายเดียวเพราะมันก็จะเกิดปัญหาระหว่างประเทศเช่นกันเพราะฉะนั้นต้องมีการคุยกันก่อนเพราะฉะนั้น
เขมรไม่ได้ ลงนามในภาคี การประชุมการประชุมสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทะเลหนึ่งเก้าแปดสองหรือ อันคลอส คำถามถามว่า แล้วรัฐบาลไทยจะเอาหลักการอะไรไปคุยกับเขา ฝ่ายหนึ่งใช้กฎหมายอีกฝ่ายหนึ่งใช้หลักตามใจฉันเหรอ ทางออกที่ดีรัฐบาลควรจะเรียกร้องให้เขมรเข้าร่วมเป็นภาคีของ อันคลอส ให้ได้เสียก่อนหลังจากนั้นค่อยเจรจากันจะได้เจรจาอยู่บนฐานเดียวกัน ไม่งั้นแล้วการประจาการเจรจาในรูปแบบนี้ไทยมีแต่เสียเปรียบ
เราข้าราชการเราแล้วก็ผู้ปกครองประเทศเราเนี่ย มันรับเงินเดือนเขมรหรือเปล่า ยกเลิกไม่ต้องสองฝ่ายไม่มีที่ไหนแล้วครับคุณขีดมาได้ผมก็ยกคุณได้ไม่เป็นปัญหาเลยเรื่องนี้ รัฐบาลออกข่าวจนสับสนไม่ว่ากระทั่ง นายหนูเองก็ออกมาบอกว่าไม่ก็ต้องแบ่ง ผลประโยชน์ที่ ที่ดินก็ไม่สนใจ ถ้าคุณรับแบ่งผลประโยชน์ก็แปลว่าคุณรับ เส้นที่เขมรเขียนด้วย วันนี้อยู่ดีผมจะไปแบ่งผลประโยชน์ในบ้านด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ให้ผมไหมล่ะ อ่า นอกจากว่าเฮ้ยคุณสร้างล้ำผมมาครึ่งหนึ่งมันไม่ใช่อ่ะ
ถ้ามันจะมีพวกขายชาติมันก็ต้องมีพวกคลั่งชาติเพื่อให้ชาติไม่ให้ชาติถูกไปขายบ้างเหมือนกัน เหมือนวันที่พูดว่าปราสาทพระวิหารเป็นของไทยแต่เวลาที่เสียไปนะครับหน้าหมากันทุกคนเราไม่ต้องการเอาเปรียบ ประเทศกัมพูชา แต่ว่าเราเองต้องไม่เสียเปรียบและอย่าบอกว่าการที่เข้ามาทักท้วงเพื่อจะล้มรัฐบาล คุณนี่โดนล้มเรื่องอื่นอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ย มันมีความสุ่มเสี่ยงซอแวว เข้าข่ายทุจริตเชิงนโยบาย และมีหนำซ้ำ สุ่มเสี่ยงต่อการเสียดินแดนในอนาคตวันนี้ยังมีอยู่นะครับเอะอะว่าพอใครมาทักท้วงก็จะล้มรัฐบาล แล้วไอ้สิ่งที่คุณทำทำทำเนี่ยคุณล้มตัวเองทั้งนั้น นะครับเพราะฉะนั้นผมบอกว่าไอ้ที่ใหญ่กว่านั้นเนี่ย คุณต้องเอาผลประโยชน์ของชาติและประชาชน ที่สำคัญที่สุดนั้น เนี่ยฟังมาไม่พูดเรื่องเชฟรอนเลย แต่ว่าภูมิรัฐศาสตร์ปัจจุบันนั้น ในแอเรียพื้นที่ตรงนั้นมันจะมีการเผชิญหน้าด้วย กำลังของกองทัพสหรัฐก็จะอ้างเหตุว่ามาคุ้มครองธุรกิจของคนในประเทศตัวเอง ก็บริษัทเชฟรอนนะครับอยู่ในอ่าวไทยจนกระทั่งนี้นะครับแต่ละหลุมหมดกันไปจำนวนมากแล้วเนี่ยราคาน้ำมันอิงตลาดสิงคโปร์ แก๊สก็อิงตลาดซาอุดิอาระเบียประเทศไทยได้เป็นแค่ค่าภาคหลวง ได้ราคาน้ำมันแก๊สเท่ากับซื้อจากพม่า ซื้อจากซาอุดิอาระเบียหรือประเทศอื่นใด เพราะประเทศไทยไม่ยอมซื้อจากอิหร่านจากรัสเซียซึ่งราคาถูกกว่าด้วย และมีหนำซ้ำที่น่าอับอาย ก็ซื้อในเขตราชอาณาจักรไทยที่เขาสัมปทานไปนะตลอดหลายสิบปีมาเนี้ย เรายังจ่ายนะราคาน้ำมันเท่ากับที่ซื้อจากต่างชาติ เพราะยกสัมปทานให้ต่างชาติวันนั้น สองพันห้าร้อยสิบสอง มันยังไม่มีปตทเนี่ย
มึงจำคำกูไว้นะ มึงทำให้เสียดินแดนเมื่อไหร่ มึงจะไม่มีแผ่นดินอยู่ เราเสียกัมพูชาเกือบทั้งประเทศ
เพื่อแลก
เรา เกาะกูดและทะเลในอ่าวไทยนะ เราเสียลาวทั้งประเทศเพื่อทะเลในอ่าวไทยเพื่อคนไทยจำนวนไม่มากในจังหวัดที่ชื่อว่าจังหวัดตราด
ครับ ตราด
แล้วเราก็ยังต้องตัดใจเสียเกาะกงหรือว่าประจันตคีรีเขตไปทั้งเกาะ
ครับ
นะ โดยภาวะจำยอม วิญญาณปู่จะร้องไอ้ลูกหลานจันไร
เกาะกูดอยู่ในดินแดนไทยแต่มีตัวจังไรจะทำให้ทับซ้อน เกาะกูดอยู่มานานแล้วเจียวเหลี่ยมมาแป๊บเดียวแม่งจะให้ทับซ้อน เกาะกูดไม่ใช่ของเขมรไม่ต้องแอปอีเวนกูไม่ยอมทับซ้อน เอ็ม โอ ยู จะไปเซ็นทำไมถ้ามันเป็นของไทยมันก็ไม่ทับซ้อน
เอ็ม โอ ยู หนึ่ง ไม่เกี่ยวกับเกาะกูดไม่เคยรวมเกาะกูดเกาะกูดเป็นของเราอันนี้ชัดเจนนะคะ
จริงเหรอเป็นของคนไทยจริงนะ พูดแล้วนะ แล้วทรัพยากรรอบๆเกาะกูดสิบสองไมล์ทะเลล่ะ เราต้องแบ่งให้ใครไหม อ่ะทำไมไม่ตอบ
เรายกเลิกฝ่ายเดียวเราโดนฟ้องร้องแน่นอนค่ะแน่นอนค่ะเดินเดินต่อแล้ว
อ่ะ เอ็ม โอ ยู ยกเลิกไม่ได้อ้าว แล้ว เอ็ม โอ ยู ที่พรรคเพื่อไทยทำกับพรรคก้าวไกลตอนที่จะจัดตั้งรัฐบาลน่ะ ทำไมยกเลิกเฉยเลยไม่เห็นมีใครฟ้องเลยอ่ะ
ที่ผ่านมานะครับ ฮุนเซนเดินทางมาพบกับทักษิณชินวัตรหลังจากที่รับการพักโทษนะครับจากนั้นอุ๊งอิ๊งหลังจากขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีนะก่อนนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีก็เดินทางไปที่กัมพูชาหลังที่จากเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็เดินทางไปที่กัมพูชาไปตกลงกับคุณมาเน็ต ลูกชายของฮุนเซนนะครับคำพูดของอุ๊งอิ๊งยืนยันชัดเจนเลย นะครับเพราะเขามีความสัมพันธ์กันอย่างดีฉันเครือญาตินะครับเพราะหลานของทางฝั่งทักษิณก็ไปแต่งงาน กับหลานของฮุนเซน นะครับก็เลยมีความสัมพันธ์กันเครือญาตินะครับประเด็นที่น่าสนใจตอนนี้อุ๊งอิ๊งบอกว่าเกาะกูดไม่มีปัญหาแต่เธอยอมรับเรื่องทางทะเลอ้างว่าต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์ ทั้งที่ก่อนหน้านั้นมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษา นะครับและมีการประกาศพื้นที่ทางทะเลเป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว คุณสวนสังเกตไหมฮะ จู่ๆอุ๊งอิ๊งก็พูดเรื่องนี้ขึ้นมา หลังจากที่ทักษิณชินวัตรได้เคยสปีด นะครับในการแสดงวิสัยทัศน์ ว่าจะต้องมีการเจรจาเรื่องพื้นที่ทับซ้อน นะครับที่ผ่านมาความขัดแย้ง เรื่องของ เกาะกูดเนี่ย ตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาประมาณ สองถึงสามร้อย ปีที่ผ่านมาสมัยรัชกาลที่ห้าที่เราเสียแผ่นดินเราแลกแผ่นดินมาเพื่อให้ได้เกาะกูด สิ่งที่ตามมาคืออะไรฮะ พื้นที่ทางทะเล เกาะกูดก็เป็นของไทยพื้นที่ทางทะเลก็เป็นของไทย จู่ๆนะ ทักษิณกลับมานะครับอุ๊งอิ๊งมาปกครอง เกาะกูดกับพื้นที่ทางทะเลกลับมีปัญหาขึ้นมานะครับคุณส่วนสังเกตสังเกตไหมฮะ เป็นร้อยปีไม่เคยมีปัญหาจู่ๆกลับมามีปัญหาทันที นะครับและจู่ๆกัมพูชาก็อ้างสิทธิ์ว่าเป็นพื้นที่ นะฮะทับซ้อนขึ้นมาแล้วก็จะเร่งขอให้มีการตั้งคณะกรรมการเจรจาอุ๊งอิ๊งก็รีบ ตั้งคณะกรรมการเจรจาขึ้นมานะฮะจากนั้นก็จะเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎร นะครับผมเรียนหุ้นส่วนนะ เรื่องนี้ ผืนแผ่นดิน เกาะกูดเป็นของไทยทางทะเล ก็เป็นของไทยแต่วันนี้ อุ๊งอิ๊งยอมรับว่า ทางบกเป็นของไทยคือเกาะกูดแต่ทางทะเลอ้างว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนจู่ๆกัมพูชานะครับก็เข้ามามีผลประโยชน์เฉยเลยนะครับเรื่องนี้ผมว่าคงไม่จบคงเป็นเรื่องใหญ่นะครับกระแสการต่อต้านกำลังเกิดขึ้นขยายเป็นวงกว้าง นะครับและประชาชนแสดงความไม่พอใจเป็นอย่างมากเพราะที่ผ่านมาเกาะกูด กว่าเราจะได้เกาะกูดมาเราต้องเสียดินแดนพระตะบองศรีตะพลเสียมเรียบปริต ไปให้กับกัมพูชาเพราะฝรั่งเศสเข้ามาทำการยึดครองบีบบังคับไปจากไทย ตั้งเป็นประเทศกัมพูชาขึ้นมานะครับแต่จู่ๆคราวนี้ นะจะไม่ใช่เอาพื้นที่ นะฮะ สี่ห้าแห่งอย่างที่ผมเรียนไว้ก่อนหน้านี้ไปเท่านั้นยัง จะเอา พื้นที่ทางทะเลของเกาะกูดด้วยโดย มีคนไทยเห็นด้วย และพร้อมให้การสนับสนุนโดยอ้างว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนหุ้นส่วนคิดว่าอย่างไรรัฐบาลนี้ควรจะอยู่ต่อหรือพอแค่นี้ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
กูเป็นชื่อเกาะในอ่าวไทย เกาะกูดเป็นเกาะในอ่าวไทย เกาะกูดในเขตทางทะเลของไทย แนวเขตทะเล ในอ่าวไทย อ่าวไทยเป็นทะเลของไทย เกาะกูดอยู่ในทะเลอ่าวไทย เกาะกูดจะเป็นของใคร อยู่ในอ่าวไทย อยู่ในอ่าวไทยเกาะกูดจึงเป็นของไทย โอ้ ของไทยต้องเป็นของไทย ของไทยจะเป็นของใคร ของไทยอยู่ในทะเลอ่าวไทยเกาะกูดของไทยก็คือของไทย ไม่ใช่พื้นที่ใครทับซ้อนซ้อนพ้องมึงดีซ่อนผลประโยชน์ ซ่อนอะไรของใคร อย่ามาเหลี่ยมอย่ามาเหลี่ยมมาเสียมเกาะกูดเป็นที่ทับซ้อน อย่ามาเล่มมาเละพาไปไกลเกาะกูดอยู่ในอ่าวไทยเป็นของไทย อ่าวไทยเป็นทะเลของไทย ทำไมใครไม่เข้าใจ เกาะใดที่อยู่ในอ่าวไทยเป็นของไทยเพราะอยู่ในทะเลไทยโอ้ ของไทยเป็นของประเทศไทยของไทยจะเป็นของใคร ของไทยอยู่ในทะเลอ่าวไทยเกาะกูดของไทยของไทยไม่ใช่พื้นที่ใครทับซ้อนซ้อนพ้องมึงดีซ่อนผลประโยชน์ซ่อนอะไรของใคร อ่าวไทยเป็นทะเลของไทย ทำไมใครไม่เข้าใจ เกาะใดที่อยู่ในอ่าวไทยเป็นของไทยเพราะอยู่ในทะเลไทยโอ้ ของไทยเป็นของประเทศไทยของไทยจะเป็นของใคร ของไทยอยู่ในทะเลอ่าวไทยเกาะกูดของไทยของไทยไม่ใช่พื้นที่ใครทับซ้อนซ้อนพ้องมึงดีซ่อนผลประโยชน์ซ่อนอะไรของใคร